รับซื้อสูงถึงเหรียญละ 500 สวัสดี FC แฟนๆรายการช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกันอีกแล้วฮะกลับมาพบกันอีกเช่นเคย คลิปนี้เป็นคลิปนำ เสนอแล้วก็ประกาศรับซื้อดีกว่าเนาะเอาง่ายๆฮะวันนี้อารมณ์ดีฮะ ได้นอนไปบ้างท่านผู้ชมได้นอนไปบ้างก็ ถึงเวลาที่จะมาทำหน้าที่ประกาศรับซื้อเหรียญชนิดราคาต่างๆฮะ โดยเฉพาะวันนี้นะฮะ ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้ฮะ เหรียญที่ เห็นทั้งหมดนี้เป็นเหรียญ5 บาท เป็น5 บาทครุฑ ของพระหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราฮะผลิตออกมาตั้งแต่ฮะ ปีพ.ศ. 2520 เนาะก็ใช้จ่ายกันมาเป็นเหรียญหมุนเวียนนะฮะ เป็นเหรียญหมุนเวียน ที่มียอดจำนวนการผลิตเนี่ยท่านผู้ชมฮะราวๆสัก 27 ล้านกว่าเหรียญฮะประมาณนั้นนะฮะ27 ล้านกว่าเหรียญปัจจุบันวันนี้นะช่องป.ปลาก็ประกาศรับซื้อเหรียญปกติ ก็อยู่ที่ราวๆเหรียญละ 15 บาทฮะ คอยดูว่าวันหน้า จะมีราคาที่สูงขึ้นหรือว่าราคา drop ลงก็มาคอยติดตามฮะก็พยายามศึกษาแล้วก็ติดตามข้อมูลฮะ สำหรับเหรียญฮะก็มีทั้งราคาขึ้นแล้วก็ราคาลงเนาะ นี่คือเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2520 ที่ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อสูงถึง เหรียญละ500 บาทกันเลยทีเดียว หรือ เอาง่ายๆว่าใครที่มีเหรียญ ทุกชนิดราคาทุกปีพศนะสำหรับเหรียญหมุนเวียนนะท่านผู้ชมฮะ สามารถขายได้เหรียญละ500ถ้าสภาพยังดีอยู่ประมาณนั้นนะฮะแต่คลิปนี้ป.ปลาจำเป็นต้องขึ้นหน้าปกคลิปด้วยเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงฮะเพราะว่าเรามีเหรียญ ที่มีการปั๊มผิดพลาดเกิดขึ้นอยู่บนหน้าเหรียญครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2520 ฮะ โดยปกติธรรมดาท่านผู้ชมฮะ เหรียญหมุนเวียนส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเหรียญที่มีรูปแบบประมาณนี้นะฮะ รูปแบบพระเศียรกลับหรือว่าพระเศียรสลับนั่นเองท่านผู้ชม ก็แทบจะทุกชนิดราคานะฮะประมาณนั้นนะฮะสำหรับเหรียญหมุนเวียนนะฮะ ตั้งด้านหัวขึ้นก็พลิก ด้านครุฑก็จะกลับด้าน ตั้งด้านก้อย พลิก ก็จะเห็นว่าด้านหัวนั้นกลับด้าน เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญปกติธรรมดาท่านผู้ชมพบเจอกันทั่วไป แล้วก็ราคาซื้อขาย ปัจจุบันวันนี้ก็อยู่ที่ราวๆเหรียญละ15 บาทฮะประมาณนั้นเนาะก็ประมาณนั้นใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งขายได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญปกติธรรมดาแบบนี้หรือว่าเหรียญที่ ท่านผู้ชมกำลังจะ ได้สัมผัสกันต่อไปนี้ ท่านผู้ชมฮะเรารู้แล้วว่าเหรียญปกติธรรมดานั้นเป็นรูปแบบพระเศียรสลับแต่ ถ้าใครมีเหรียญแบบนี้นะท่านผู้ชมฮะ ใครมีเหรียญแบบนี้ ก็ ปอปายินดีรับซื้อเหรียญละ500 บาทกันเลยทีเดียว แต่เหรียญที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญตัวอย่างนะฮะ เป็นเหรียญตัวอย่าง ดูให้ชัดเจนครับท่านผู้ชมนะฮะ เราเริ่มกันสูงสุดเลยนะฮะแต่เหรียญนี้ ไม่ใช่เหรียญที่สูงสุดฮะแต่เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดเช่นเดียวกัน ที่มีราคาต่ำลงมาอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยว ก็เกรงว่าแฟนๆจะเข้าใจไม่เอ่ยเนาะเอาง่ายๆว่าเหรียญแบบนี้รับซื้อเหรียญ5 บาทคุดเฉียงปีพ.ศ. 2520 เนี่ย ปอป่ารับซื้อตั้งแต่เหรียญละ15 บาทไปจนถึง200 บาทสูงสุดที่500 บาทเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะใครดูคลิปแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับ คำพูดของปอป่านิดนึงเนาะเอาง่ายๆฮะเหรียญปกติธรรมดานะฮะเหรียญปกติธรรมดาอีกรอบท่านผู้ชมเนาะ เหรียญปกติธรรมดาแบบนี้ปอปารับซื้อเหรียญละ15 บาทโอเคนะฮะเหรียญละ15 บาท แต่ เหรียญครุฑแบบนี้นะฮะดูนะท่านผู้ชมตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วหมุนฮะหมุน เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรขวางแบบนี้ท่านผู้ชมปอปารับซื้อ เหรียญละ200 บาท เหรียญละ200 บาท เข้าใจนะฮะถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรขวางแบบนี้นะฮะปอปารับซื้อเหรียญละ200 บาท นี่ยังไม่ขวางจริงสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะแต่ปอปาก็ตีให้ขวางไปนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นเหรียญหายากพออยู่พอสมควรโอเคเนาะ ขวางแบบนี้เหรียญละ200 บาทแต่ท่านผู้ชมฮะ ที่ปอปารับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ500 บาท ดูท่านผู้ชมนะฮะอันนี้ปอปาจะสมมุติตัวอย่างให้ดูนะฮะ ถ้าหากท่านพลิกด้านก้อยฮะตั้งด้านก้อยแล้วพลิกฮะ ถ้าเหรียญของท่าน อยู่ในรูปแบบนี้นะฮะ รับไปเลยฮะเหรียญละ500 บาท ใครที่มีเหรียญครุฑแบบนี้ก็ลองพลิกดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจอีกนิดหนึ่งว่าอันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างที่ปอปานำมาให้ดูว่ารูปแบบนี้ปอปารับซื้อประมาณนั้นนะฮะเอาง่ายๆฮะปอปามีรูปแบบพระเศียรตรงมาให้ดูเนาะ แล้วก็อยากจะบอกแฟนๆรายการว่ารับซื้อเฉพาะเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2520 ใช่ไหม ที่ได้ราคาเหรียญละ200คือรูปแบบพระเศียรขวางอะไรประมาณนี้ แล้วก็รูปแบบพระเศียรตรง ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญตัวอย่างที่ไม่ดูแต่ ถ้าเป็นเหรียญ หมุนเวียนนะฮะเหรียญหมุนเวียน ทุกชนิดราคา ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่5 สตางค์10อะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมฮะ ถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรขวางปอปารับซื้อเหรียญละ200ถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรตรงปอปารับซื้อ500เอาง่ายๆว่าเหรียญกระสาบหมุนเวียนทุกชนิดราคาปอปารับซื้อเหรียญละ200ถึง500 บาทถ้าหากว่าเหรียญของท่านเป็นรูปแบบพระเศียรขวางแล้วก็รูปแบบพระเศียรตรงฮะ เหรียญนี้ เป็นรูปแบบพระเศียรขวางนะท่านผู้ชมเนาะแต่ปอปาก็ทำหน้าปกคลิปไปว่ารับซื้อถึง500 บาทก็เป็นรูปแบบพระเศียรตรง แต่พระเศียรขวางเรารับซื้อคราวนี้ พอจะเข้าใจท่านผู้ชมเนาะก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็รีบไปดูอีกรอบไปฟังปอปาบรรยายพูดอีกรอบนึงเนาะถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรตรงแบบเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ รูปแบบพระเศียรตรงแบบนี้ นี่เป็นตัวอย่างที่ปอปาเคยทำคลิปออกไปแล้วแต่ปอปาได้เหรียญ รูปแบบ เหรียญนี้มาฮะปอปาถือว่าหายากนะฮะครุฑเฉียงเนี่ยปอปาก็เลยมาทำคลิปอีกนะฮะถ้าเหรียญของท่านนะทุกชนิดราคาไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1 บาท5 บาท2 บาท10 บาทหรือว่าจะเป็นเหรียญโบราณที่ท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้นะ ลองท่านผู้ชมลองนะฮะตั้งด้านก้อยขึ้นอ่ะหมุนเหรียญของท่านดูฮะ ถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรตรงแบบนี้นะปอปารับซื้อ ทุกชนิดราคาฮะ ทุกชนิดราคายกเว้นเหรียญที่ระลึกนะฮะ เอาเป็นว่าเหรียญหมุนเวียนทุกชนิดราคาถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรตรงแบบนี้นะฮะพระเศียรตรงปอปารับซื้อเหรียญละ500 บาททุกชนิดราคา แล้วถ้าเหรียญของท่านที่มีอยู่ในบ้านเก็บสะสมอยู่นะฮะ ถ้าเป็นรูปแบบนี้พระเศียรขวาง ทุกชนิดราคาเหรียญหมุนเวียนนะฮะปอปารับซื้อเหรียญละ200 บาท เข้าใจตามนี้ท่านผู้ชมฮะคือง่ายๆว่าเหรียญทุกชนิดราคาเนี่ยถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรขวางแบบนี้ปอปารับซื้อเหรียญละ200 บาทแต่ถ้าหากเหรียญของท่านหมุนด้านก้อยมาหาด้านโป้แบบนี้แล้วหมุนเหรียญแล้วเป็นรูปแบบพระเศียรตรงแบบนี้ปอปาให้ราคา เหรียญละ500 บาทกันเลยทีเดียวก็ ใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจก็ลองรีกลับไปดูอีกรอบนะเนาะที่ปอปาต้องนำเหรียญนี้มาทำคลิปก็เหรียญนี้เคยทำคลิปไปแล้วรูปแบบพระเศียรตรงแต่ปอปาอันมีลูกค้าใจดีฮะ <laughs> แฟนรายการใจดีส่งมาให้ปอปาก็เลยเอามาทำคลิปประกาศรับซื้อไปเลยขอบคุณเจ้าของเหรียญนะที่ส่งมาเนาะก็ขอบคุณมากๆจำไม่ได้แล้วแหละว่ามาจากจังหวัดอะไรเอ่ย <laughs> ปอปาก็ยังให้จำไม่ค่อยแม่นฮะดูนะฮะ ครุฑเฉียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีพศอะไรฮะพศ 2520 22 หรือว่าจะเป็นครุฑ อื่นๆก็ได้นะถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรขวางแบบนี้ หรือรูปแบบพระเศียรตรง หรือปีอื่นๆ เป็นเหรียญหมุนเวียนทั้งสิ้นนะฮะก็สามารถติดต่อช่องของปาปาได้นะฮะซื้อจริงนะท่านผู้ชม ซื้อจริงนะฮะ ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นอีกสองเหรียญที่ปาปาได้มานะฮะปาปาได้มาก็ยังไม่ทันได้ขายออกเอาไว้ทำคลิปก่อนเนาะเอาไว้ทำคลิป เนี่ยท่านผู้ชมฮะตั้งด้านก้อยเนาะแนะนำให้ตั้งด้านก้อยท่านผู้ชมฮะเพราะเราจะดูพระเศียรนะฮะไม่ใช่ดูด้านก้อยเอียงเนาะ อ่ะ เอียงแบบนี้นะถ้าเป็นเหรียญโบราณอย่างเงี้ยปาปารับซื้อเหรียญละประมาณเหรียญละ50ถ้าสวยๆหน่อยก็60ก็ไปตกลงกันเอาเนาะประมาณนั้นนะฮะก็มีอยู่เหรียญ1เหรียญฮะอันนี้เป็นเหรียญ25 สตางค์ของพระหลวงร.9ของเราแล้วก็จะเป็นเหรียญ1 บาท เรือหงฮะดูนะท่านผู้ชมพลิกมา นี่ฮะเกือบขวางเลยนะไม่ใช่เอียงธรรมดาให้นี่เกือบขวางนะเอียงมากกว่าเหรียญนี้ด้วยซ้ำ เอียงมากกว่าเหรียญนี้ด้วยซ้ำเอาใครมีแบบนี้นะฮะเอียง ถ้าเป็นเหรียญที่ ออกจากระบบหมุนเวียนไปแล้วเนี่ย เหรียญละ50 บาทประมาณนี้นะฮะเหรียญละ50 บาทถ้า สูงหน่อยก็ ถ้าเอียงมากหน่อยก็ว่ากันอีกทีนึง ว่ากันอีกทีนึงเรื่องราคาอาจจะดั้มขึ้นเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ถ้าเป็นเหรียญประเภทเหรียญ1 บาทหมุนเวียนนะถ้าเอียงระดับนี้ท่านผู้ชม พอมียอดจำนวนการผลิตก็แบบก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนใช่ไหม ป่าก็จะซื้อได้ไม่เกินเหรียญละ5 บาท10 บาท15 บาทประมาณนั้นนะแต่ส่วนใหญ่ที่ส่งมาก็ไม่ค่อยจะเอียงเต็มที่นะไม่ถึงเกรดที่ขายออกได้ป่าก็จะบอกลูกค้าไปเพราะว่าเหรียญของท่านน่ะ ขั้นตอนแรกเลยป่าให้หมุนส่งมาทางไลน์นะส่งรูปมาทางไลน์ ก็ นั่นขั้นตอนแรกนะครับว่าอยู่ในเกณฑ์เอียงเกณฑ์ขวางเกณฑ์ตรงแต่ ป่าจะมาตรวจสอบที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าผ่านก็ผ่านที่ ตัวของป่าอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่า เหรียญที่ท่านหมุนอยู่ที่บ้านเนี่ย ท้ายสุดก็ต้องมาให้ป่าหมุนอีกรอบหนึ่งตรวจสอบอีกรอบหนึ่งฮะก็ประมาณนั้นแต่ไม่ต้องกลัวนะถ้าเอียงจริงขวางจริงตรงจริงเนี่ย ปอปาทำคลิปวิดีโอให้ดูอยู่แล้วรับรองถ้าเป็นรูปแบบนั้นปอปาก็จ่ายจริงอย่างเช่นเหรียญพวกนี้ฮะปอปาไม่ได้หามาเองนะฮะไม่ได้หามาเองมีแฟนรายการส่งมานะฮะมีแฟนรายการส่งมา ประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวส่งข่าวสำหรับ ใครที่ มีเหรียญประเภทเหรียญสองสีที่มีไส้แตกอะไรประมาณนั้นที่ขอให้ปอปาทำคลิปประกาศรับซื้อให้เนี่ยกับเหรียญเนื้อเกินน่ะเนื้อเกินปอปาก็ทำออกไปแล้วเนาะเดี๋ยวเหรียญไส้แตกเนี่ยเดี๋ยวเราคอยมาติดตามช่องของปอปาเอานะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนฮะเพื่อปอปาทำคลิป ประกาศรับซื้อหรือว่าทำ EP ขายออกแต่ละวันเนี่ย แฟนๆรายการจะได้รู้ฮะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามมาดูช่องของปอปาใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะฮะโอเคนะเนาะคลิปนี้ก็กินเวลา แฟนรายการนานพอสมควรเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันมาเจอกันใหม่คลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อเอาง่ายๆว่า ตัวอย่างเป็นเหรียญครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2520 แต่ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเหรียญหมุนเวียนถ้าเป็นรูปแบบเอียง ขวางตรงราคาก็ประมาณนั้นแต่ท่านผู้ชมฮะนิดหนึ่งฟังอีกรอบนะถ้าเป็นเหรียญที่ผุพังนะ <laughs> ถ้าเป็นเหรียญที่สนิมเกาะจนเหรียญผุพังแล้วเนี่ยจนว่าสนิมแดงสนิมเขียวมีเหลืองติดอะไรประมาณนั้นนะบางทีนะฮะเหรียญของท่านก็อาจจะขายไม่ได้นะฮะต้องทำใจนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะหาว่าปอปานี่เห็นว่าเอียงแล้วขวางแล้วตรงแล้วรับซื้อหมดเลยฮะ ท่านผู้ชมฮะรักษาสภาพผิวไว้ให้ดีนะฮะผิวคือจุด ตายจุดบ่งบอกของ ราคาซื้อขายเลยทีเดียวก็ฝากกันไว้ตรงนี้เนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะ สวัสดีครับ